สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
รัฐบาลโปรตุเกสร่วมมือกับ โฟร์ Day Week Global โดยได้เปิดตัวรายงานที่มีบริษัทโปรตุเกส สี่สิบเอ็ด แห่ง ที่ลดเวลาการทำงานสัปดาห์ละครั้ง ส่งผลให้ความเหนื่อยล้าจากการทำงานลดลง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ความท้าทายในการรักษาสมดุลระหว่างชีวิตกับการทำงานลดลงจาก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ และพนักงานส่วนใหญ่จะกลับมาทำงานสัปดาห์ละ ห้า วัน ก็ต่อเมื่อได้รับการปรับขึ้นเงินเดือนเท่านั้น ทั้งนี้ในโครงการรัฐบาลระดับภูมิภาค ซึ่งได้รับการอนุมัติในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โครงการนำร่องสำหรับการทำงานสัปดาห์ละ สี่ วัน การทำงานจากที่บ้าน สามารถขยายไปยังภาคเอกชนได้อีกด้วย โดยต้องได้รับความเห็นชอบร่วมกันระหว่างคนงานและนายจ้าง เพื่อเป็นการปรับสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานกับชีวิตส่วนตัวและครอบครัวให้ดีขึ้น เช่นเดียวกับรัฐบาลกรุงโตเกียวที่ได้ประกาศเรื่องนี้ที่คล้ายกัน โดยเริ่มใช้สัปดาห์การทำงาน สี่ วันตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไป โดยกำหนดให้บริษัทต่างๆ เสนอตัวเลือกการทำงานที่ยืดหยุ่นสำหรับพนักงานที่มีลูกเล็ก เช่น ลดเวลาการทำงานและการทำงานจากระยะไกลได้ และให้ความยืดหยุ่นของรูปแบบการทำงาน เพื่อให้แน่ใจว่าผู้หญิงไม่จำเป็นต้องเสียสละอาชีพการงานของตน เนื่องจากการคลอดบุตรหรือการเลี้ยงดูลูก อย่างไรก็ตามปัจจุบันรัฐบาลกรุงโตเกียวใช้ระบบเวลาทำงานแบบยืดหยุ่น ซึ่งอนุญาตให้พนักงานเพิ่มวันหยุดได้อีกหนึ่งวันทุกสี่สัปดาห์ และจะเพิ่มวันทำงานขึ้นเพื่อให้พนักงานเพิ่มวันหยุดได้อีกหนึ่งวันต่อสัปดาห์อีกด้วย